สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับร้าน JSPRO นะครับ ผมอยู่กับรถ ORA Good Cat นะครับ คันนี้เข้ามาติดตั้งระบบฝาท้ายไฟฟ้ากับทางร้านนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ ฟังก์ชันแรกเลยที่เราจะพาไปดูนะครับ ก็คือสามารถเปิดจากมือเปิดเดิมของรถได้เลยนะฮะ ไม่ต้องดึงหรือชากนะฮะ กดแค่นี้ตัวฝาท้ายไฟฟ้าก็จะเปิดขึ้นมานะครับ อ่า นะฮะ การร้อยสายไฟการติดตั้งนะฮะ เราเก็บเรียบร้อยสวยงามนะครับ ติดด้วยพี่ช่างมืออาชีพนะครับผม แล้วก็สามารถสั่งปิดได้นะฮะ นี่ครับ แล้วก็มีระบบกันหนีบครับผม นี่นะฮะ มีระบบกันหนีบด้วยนะครับ อ่า แล้วก็กดปิดครับ ระบบนะครับจะเป็นระบบกรอนดูดนะฮะ ดูดลงไปนิ่มๆเน้นๆอย่างนี้นะฮะ นี่นะครับ แล้วก็สามารถสั่งเปิดได้ด้วยรีโมทเดิมนะฮะ ได้ทั้งปิดและเปิดโดยการกดปุ่มปลดล็อกรถนะครับผม สามครั้งนะฮะ นี่ครับ ตัวฝาท้ายไฟฟ้าจะเปิดขึ้นมานะครับ อ่า นี่นะฮะ อันนี้เราสั่งปิดด้วยรีโมทนะฮะ ทีนี้นะครับ คันนี้ลูกค้าไม่ได้เพิ่มระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะฮะ ถ้าเกิดไม่เอาเซ็นเซอร์เท้าเตะเนี่ยทางร้านลดให้นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับผม อ่ะเดี๋ยวลองมาดูในส่วนของตัวสวิตช์ด้านหน้านะครับ นี่นะฮะ สวิตช์ด้านหน้าสามารถสั่งได้ทั้งปิดและเปิดนะฮะ เมื่อเปิดไฟหน้าหรือไฟหรี่จะมีไฟสีส้มแบบนี้ติดขึ้นมา เดี๋ยวผมสั่งเปิดให้ดูนะครับ ตัวฝาท้ายไฟฟ้าจะเปิดขึ้นมาแบบนี้เลยนะฮะ นี่นะครับ นี่ให้ดูกันหนึ่งอีกหนึ่งรอบครับ เวลาปิดลงไปเนี่ย ระบบกรอนดูดนะฮะ ดูดนิ่มมากๆนะครับผม โอเคก็หากใครนะครับ สนใจติดตั้งระบบฝาท้ายไฟฟ้าในรถ ORA Good Cat นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ร้าน JSPRO นะครับผม หรือว่าจะเป็น ฮาวาวโจไลออนนะฮะ ค่ายเดียวกันกับ GWM นะครับ ก็มีเหมือนกันนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ